ขณะนี้นะครับอยู่ในโรงเรียนบ้านกระสังนะครับหมู่ที่แปดตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ สถานการณ์จากฝนตกนะครับน้ำได้ไหลท่วมนะครับ ผ่านถนนทางด้านหน้าตอนตอนนี้นะครับไหลท่วมสนามกีฬาของโรงเรียนบ้านกระสังนะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับมีวัดมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับมีป้อมตำรวจมี องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทับไทยอยู่นะครับน้ำก็ได้เอ่อท่วมสูงอย่างที่เห็นในภาพนะครับซึ่งขณะนี้นะครับอาคารเรียนนะครับหลังนี้นะครับก็ได้ท่วมไปบางส่วนแล้วนะครับกำลังประสานกับทางครูอยู่นะครับว่าจะ เก็บของได้ยังไงบ้างนะครับวันนี้นะครับเรา ผมกับปลัดอบตนะครับอบตทับไทยนะครับกับท่านกำนันกำนันสำเนียงไกรหอมนะครับทางท่านผู้ใหญ่สนิทเอี่ยมสะอาดนะครับผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่แปด เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็ได้ลงมาตรวจพื้นสอบพื้นที่นะครับ ความเสียหายนะครับจากสภาพของน้ำท่วมนะครับว่าจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นนะครับอาคารหลังนี้นะครับเหลืออีกประมาณหนึ่งขั้นบันไดนะครับประมาณสิบห้าเซนนะครับก็จะท่วม สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเนี่ยก็จะท่วมถึงพื้นแล้วนะครับก็ กำลังประสานกับทาง เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนอยู่นะครับในการที่จะขนย้ายหรือว่าอพยพสิ่งของนะครับ สภาพนะครับก็ตามเป็นตามที่เห็นในภาพนะครับ สนามโรงเรียนนะครับน้ำได้ท่วมไปหมดแล้วนะครับ ตรงกันข้ามเป็นฝั่งบริเวณวัดแล้วก็ข้างหน้าเป็นถนนนะครับที่เห็นคนเดินอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับน้ำไหลไหลแรงมากนะครับ นี้นะครับ ก็จะมีทางท่าน กำนันสำเนียงไกรหอมนะครับกำนันตำบลทับไทยนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่สนิทเอี่ยมสะอาดนะครับแล้วก็ทาง คุณพี่ ในหมู่บ้านอีกท่านหนึ่งนะครับที่ออกมา ดูช่วยเหลืออยู่จุดนี้นะครับพี่สมชายจันชมกลิ่นนะครับก็ได้ออกมา ช่วย ดูสถานการณ์ในโรงเรียนนะครับว่าจะช่วยทางโรงเรียนอะไรได้บ้างนะครับพร้อมกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็คงจะน้ำก็คงจะท่วมไปถึงแล้วเช่นกันนะครับขณะนี้นะครับเราก็ทางทีมงาน กู้ชีพกู้ภัยและทีมงานป้องกันขององค์การบริหารส่วนตำบลทับไทยนะครับก็ได้ออกช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับเราได้ประสานงานไปยังท่าน นายอำเภอ ยุทธนานุชนาถนะครับท่านนายอำเภอตาพระยานะครับท่านก็กำลังส่งกำลังทหารนะครับเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ